เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า
บ้านเขาดินของเรานะลูกนะโรงเรียนวัดเขาดินของเราก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของหนูนะลูกนะเป็นบ้านน้อยๆของหนูแต่บ้านนี้นะคะก็จะ อบอุ่นเสมอ เมื่อไหร่ที่หนูคิดถึงเมื่อไหร่ที่หนูมีปัญหาหรือมีเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะคะก็ขอให้หนูคิดถึงบ้านเล็กๆของหนูหลังนี้นะคะบ้านเขาดินของเราแล้วก็กลับมาหาทุกคนได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะมีความสุขมีความทุกข์ก็เอามาแชร์แล้วก็มาบอกพวกเราได้เสมอนะคะคุณครูและผอ.นะคะยินดีพร้อมรับฟังแล้วก็อบอุ้มเราแล้วจะคอยดูความสำเร็จของพวกเราไปตลอดนะคะขอบคุณค่ะ
เรียนประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ความยินดีกับนักเรียนทุกคนนะคะที่จบป .6 ไปได้ก็คือถือว่าผ่านก้าวแรกไปก้าวต่อไปขอให้ก้าวอย่างมั่นคงมีสติและมุ่งมั่น
ค่ะครูวันก็ขออวยพรให้นักเรียนป .6 ทุกคนที่จบหนักไปนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะตั้งใจที่จะไปศึกษาต่อที่ไหนก็ให้เรียนที่ตั้งใจไปได้นะคะแล้วก็ขอให้ กลับไปแล้วจบไปแล้วนะคะก็ กลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ
ให้โชคดี มีความสุขทุกคน
ขอให้ลูกๆป .6 นะคะโชคดีมีความสุขมากๆค่ะ
ขอให้ป .6 นะคะปี 2566 นะคะ เติบโตในอีกก้าวหนึ่งในชีวิตเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นรับผิดชอบตัวเองมากขึ้น เพื่อที่จะได้ก้าวต่อไปอีกเรื่อยๆก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
แสดงความยินดีกับเด็กๆป .6 ทุกๆคนเลยนะคะขอให้โชคดีนะ
ขอให้โชคดีขอให้มีความสุขไม่ดื้อไม่ซนขอบคุณค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนป .6 ที่จบค่ะ
ให้ นักเรียนชั้นป .6 นะคะโชคดีค่ะสอบติดโรงเรียนที่หวังนะคะ
ขอให้โชคดีนับตั้งแต่นี้ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี Congratulations ค่ะ
ทุกคนนะครับโชคดีแล้วก็เชื่อว่าโรงเรียนแห่งนี้นะครับยังเป็นบ้านหลังที่สองนะครับคิดถึงเมื่อไหร่ก็ขอให้กลับมานะครับเพราะครูจะรอเราทุกคนอยู่ที่นี่นะครับ
ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ในอนาคตต่อไป
บอกได้เลยว่า พวกนายแน่มาก สุดยอดโอเคโชคดี
ก็ยังว่านะครับ ชีวิตต่างก็ต้องเดินทาง ในที่สุดเราก็ต้องเดินทางมาถึง ช่วงที่มันตัดกันในระยะเวลาหนึ่ง สำหรับคุณผู้ฟังที่อยู่แดนไกล เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสร่ำลากันซึ่งซึ่งหน้า ผมก็แค่อยาก ให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ฝันให้ไกล บินให้สูง จนกว่าจะถึงวันที่เราได้พบกันใหม่อีกครั้ง
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเหล่าเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้น จึงจบลง รูปเธอยังยิ้ม ข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาคลอคลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไร บ้างหนอ ค่อยๆเลือนๆกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิมที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตาย จากเรา
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอแม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกันเอ่ยแค่เพียงคำลาแต่ใจไม่ร้างลาไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาเธอจับมือกับฉันทุกเรื่องได้ไม่หวั่นพักมันให้เธอผ่อนคลาย